สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนกันใน ใบความรู้ที่2นะครับในเรื่องของ วงจรย่อยสายป้อนมอเตอร์และอุปกรณ์ป้องกัน ที่ใช้ในงานควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เราจะสามารถคำนวณหาค่าการใช้งานสายไฟฟ้าที่ต่อกับมอเตอร์ และเปรียบเทียบค่ามาตรฐานในการใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้า ในตารางเปรียบเทียบการใช้อุปกรณ์ป้องกัน ตามคุณลักษณะของมอเตอร์ สามารถเขียนสัญลักษณ์อุปกรณ์ควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าได้ถูกต้อง นะครับ การออกแบบวงจรควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด จะต้องมีการคำนวณหาค่าขนาดของ สายไฟฟ้าอุปกรณ์ควบคุมและอุปกรณ์ป้องกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดและปลอดภัย ต่อผู้ปฏิบัติงานและผู้ใช้งาน นี่คือ ลักษณะนะครับการออกแบบวงจรควบคุม การคำนวณ หาขนาดของสายไฟฟ้านะครับ การคำนวณหาขนาดสายไฟฟ้าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือพิกัดกระแสของมอเตอร์ เราจะสามารถดูได้จากแผ่นป้ายมอเตอร์หรือเราเรียกว่า nameplate ที่ติดมากับมอเตอร์นะครับ มาดูกันอยู่ตรงนี้ครับนี่คือป้าย nameplate ที่ติดมากับมอเตอร์ครับ จะสามารถทราบถึง แรงม้า 1/2 แรงม้านะครับ 0.4 กิโลวัตต์ 4 ขั้ว 4 โปลนะครับความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ แรงดัน 220 โวลต์ 380 โวลต์ กระแส 2.0 แอมป์ 1.15 แอมป์เป็นต้นนะครับ อันนี้คือแผ่นป้ายมอเตอร์ สูตรของการหาขนาดพิกัดกระแสของมอเตอร์ นะครับ ขนาดพิกัดกระแสของมอเตอร์มีค่าเท่ากับ พิกัดมอเตอร์คูณด้วย 125% แอมป์นะครับหรือ 1.25 มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับมีขนาดพิกัดกระแสเท่ากับ 15 แอมป์ จงหาขนาดพิกัดกระแสไฟ ของสายไฟมอเตอร์ สาย PVC เดินในอากาศ มอเตอร์ ที่มีพิกัดกระแสจาก nameplate เมื่อกี้นะครับมีค่าเท่ากับ 15 แอมป์ ขนาดพิกัดกระแสของมอเตอร์ ก็จะใช้สูตรนะครับ พิกัดมอเตอร์คูณ 125% หรือ 1.25 แอมป์นะครับ พิกัดกระแส 15 แอมป์นะครับนี่ครับ 15 แอมป์คูณด้วย 1.25 คูณแล้วได้ 18.75 แอมป์ 18.75 แอมป์ เราลองมาดูครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า เรามาดูในตารางครับ สาย PVC เดินในอากาศ นี่นะครับ ตัวนี้คือสาย PVC เดินในอากาศนะครับ สาย PVC เดินในอากาศ ตัวนี้คือ ร้อยในท่อร้อยสายเดินในอากาศนะครับ แต่ตอนนี้เราเป็นสาย PVC เดินในอากาศ เราก็ต้องมาดู เมื่อกี้เราคำนวณได้เท่าไหร่ครับ 18.75 เราไปเลือกครับ นะครับ 8 15 นี่ครับ 11 15 18.75 นะครับ มีแต่ 20 นะครับ 20 ก็ค่าสูงกว่า 20 เราก็มาดูครับว่าจะใช้สายเบอร์อะไรดูนะครับ สรุปแล้วเราจะใช้สายเบอร์ 2.5 นะครับ ดังนั้นเราจึงตอบว่า เลือกกระแส 20 แอมป์นะครับ แต่ใช้สายขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตร นี่คือคำตอบข้อแรกนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปทีนี้มีสายหลาย มอเตอร์หลายตัวนะครับ ข้อนี้จะมีมอเตอร์อยู่หลายตัว เขาจงหาขนาดสายวงจรย่อย และขนาดสายป้อนมอเตอร์ แสดงว่าเราต้องหาขนาดสายป้อนหรือสายเมนใหญ่นะครับ แล้วก็หาขนาดสายวงจรย่อย เอามาดูกันครับ มอเตอร์ A นะครับ พิกัดกระแส 5 แอมป์ มอเตอร์ B พิกัดกระแส 10 แอมป์ มอเตอร์ C พิกัดกระแส 20 แอมป์ มาดูกัน สูตรเหมือนเดิมครับ สูตรใช้สูตรเดิมครับ ขนาดพิกัดกระแสของมอเตอร์ เท่ากับพิกัดมอเตอร์คูณด้วย 125% หรือ 1.25 เอาละครับ ขนาดสายวงจรย่อยง่ายครับ เราก็ดูเลยครับ มอเตอร์ A 5 แอมป์ ดูนะครับ 5 แอมป์ก็ได้ 5 คูณ 1.25 ก็จะได้ 6.25 แอมป์ มอเตอร์ B พิกัดกระแส 10 แอมป์เราก็เอา 10 แอมป์คูณ 1.25 ก็จะได้ 12.5 แอมป์ ส่วนมอเตอร์ C พิกัดกระแส 15 แอมป์ เราก็จะได้ 15 แอมป์คูณด้วย 1.25 ก็จะได้ 18.75 แอมป์ อันนี้เราได้ พิกัดกระแส นะครับ แต่ละอันนะครับ ย่อยๆนะครับ ส่วน ขนาดสายป้อนครับ เขาบอกว่า เราจะต้องคิดจากพิกัดกระแสสูงสุด นะครับ สูตรก็คือ มอเตอร์กระแสที่สูงที่สุดครับ คูณด้วย 125% และบวกกับมอเตอร์ตัวที่ 1 บวกกับมอเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ เอาละครับ เราก็มาดูครับ มอเตอร์ตัวที่กระแสสูงสุดคือมอเตอร์ตัวที่เท่าไหร่ครับ A B C มอเตอร์ C ครับ กระแสสูงสุดครับ 15 แอมป์ครับ เราก็จะใช้มอเตอร์ C เป็นตัวสูงสุดครับ เราก็จะใช้มอเตอร์ C คูณด้วย 1.25 และบวกกับมอเตอร์ A บวกกับมอเตอร์ B มอเตอร์ C ครับ ได้ 15 แอมป์นะครับ เราก็เอา 15 คูณด้วย 1.25 และบวกกับมอเตอร์ A มอเตอร์ A คือ 5 แอมป์นะครับ มอเตอร์ B คือ 10 แอมป์นะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ 15 คูณ 1.25 ก็จะได้ 18.75 บวก 5 บวก 10 นะครับ 3 ตัวบวกกันแล้วก็จะได้ 33.75 แอมป์ เราลองไปดูการเปิดตารางครับ ดูตัวแรกครับ 6.25 ครับ มอเตอร์ A ครับ 6.25 นะครับ เดินลอยนะครับ สาย PVC เดินลอย 6.25 ค่าที่มากกว่านะครับ 6.25 ก็คือ 8 ครับ 8 แสดงว่ามอเตอร์ A ใช้สายไฟเบอร์ 0.5 ตารางมิลลิเมตร มาดูมอเตอร์ตัวที่ 2 ครับ มอเตอร์ B ครับ 12.5 ครับ มอเตอร์ B 12.5 มากกว่า 12.5 ก็คือ 15 ครับ แสดงว่ามอเตอร์ B ใช้สายขนาดเบอร์ 1.5 ตารางมิลลิเมตร ต่อไปมอเตอร์ C ครับ มอเตอร์ C คือ 18.75 แอมป์ เราดูนะครับ 18.75 18.75 เราเลือกที่มากกว่าก็คือ 20 แสดงว่ามอเตอร์ C ใช้สาย 2.5 แอมป์ โทษนะครับ 2.5 ตารางมิลลิเมตร ต่อไปครับ สายป้อนครับ นี่ครับ สายป้อนที่เราคำนวณแล้วปื๊ดนะครับ คำนวณแล้วเราจะได้ 33.75 ครับ 33.75 เรามาเปิดตารางแล้วได้ 35 ครับ มากกว่า 33.75 ก็จะได้สายป้อน 6 ตารางมิลลิเมตรนะครับ สายป้อน มาดูคำตอบครับ นี่ครับ มอเตอร์ A ก็คือ2คูณ 0.5 สาย 2 เส้นนะครับ B ก็คือ2คูณ 1.5 ส่วนมอเตอร์ C 2คูณ 2.5 ส่วนขนาดสายป้อนจะได้2คูณ 6 ตารางมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูข้อ 3 ต่อไปครับ ข้อ 3 จะเป็นการคำนวณหาขนาดมาตรฐานของ circuit breaker ซึ่ง circuit breaker สูตรของเราคืออะไรครับ นี่ครับดูตรงนี้ ขนาดพิกัดกระแสของมอเตอร์เท่ากับพิกัดมอเตอร์คูณด้วย 200% หรือคูณด้วย 2 นะครับ โจทย์ครับ โจทย์บอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับมีขนาดพิกัดกระแสเท่ากับ 15 แอมป์จาก nameplate นะครับ จงคำนวณหาขนาดของ circuit breaker ที่ใช้ตัดวงจรมอเตอร์เรามาดูครับ มอเตอร์พิกัดกระแสเท่ากับ 15 แอมป์จาก nameplate นะครับ ก็จะได้สูตรว่าขนาดพิกัดกระแสของมอเตอร์เท่ากับพิกัดมอเตอร์คูณด้วย 200% หรือ 2.0 แอมป์นะครับ เราก็ได้ 15 ครับ 15 คูณด้วย 2 ครับ ก็จะได้ 30 แอมป์ 30 แอมป์เราก็จะต้องมาดูในตารางมาตรฐานของ โมเคเซอร์ circuit breaker นะครับ แรงดันต่ำที่มีผลิตและจำหน่าย เรามาดูตารางมาตรฐานว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะครับ พอเราดูแล้วนะครับ เราได้ 30 แอมป์นะครับ เราก็มาดูครับ นี่ครับ 30 แอมป์ก็ 30 แอมป์เราก็จะใช้กระแสทิปนะครับ กระแสทิปหรือกระแสตัดวงจรที่ 30 แอมป์นะครับ ส่วนพิกัดกระแสโครงนะครับ เราให้ 50 แอมป์นะครับ เราก็ควรเลือก circuit breaker ขนาด 30 แอมป์นะครับวันนี้ก็จะไม่ค่อยยากนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายคือการปรับตั้ง Overload Relay นะครับ การปรับตั้ง Overload Relay คือนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับของเครื่องจักรส่วนใหญ่นะครับ ในงานอุตสาหกรรม หากมีความเสียหายมันต้องไม่ดีแน่นะครับ ดังนั้นการเลือกอุปกรณ์ป้องกันมอเตอร์จึงมีความสำคัญมากนะครับ ซึ่ง Overload Relay เป็นตัวที่สำคัญในการตัดวงจรไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ครับ Overload Relay ตัวนี้ครับ นี่ครับ สิ่งที่ต้องรู้ Overload Relay นะครับ ก็จะมีการแบ่งคลาสครับ นี่ครับ คลาส 10 คลาส 20 คลาส 30 นะครับ ช่วงเวลา การเริ่มเดินไม่เกิน 10 วิ 20 วิ 30 วินะครับ นี่คือตารางคลาสนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะคำนวณกันยังไงนะครับ สังเกตที่สูตรนะครับ นี่ครับสูตรครับ ก่อนที่จะดูสูตรเรามาดูก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไร ดูตัวอย่างนะครับของ Overload Relay มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับมีขนาดพิกัดกระแสเท่ากับ 10 แอมป์จงคำนวณหาค่าสูงสุดของการปรับตั้ง Overload เราจะมาดูกันว่าเราจะปรับตั้ง Overload ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ สูตรการปรับตั้ง Overload ก็คือ ค่าสูงสุดของการปรับตั้ง Overload เท่ากับกระแสโหลดเต็มพิกัดคูณด้วย 125% หรือ 1.25 แอมป์ นะครับ ค่าสูงสุดนะครับของการปรับตั้ง overload ก็คือ เรามาดูครับ มอเตอร์ตัวนี้กระแสเท่ากับ 10 แอมป์จาก nameplate นะครับ เราก็จะใช้ 10 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 1.25 ก็จะได้ ดังนั้นเราจึงต้องปรับตั้ง overload ไปที่ 10 คูณ 1.25 ได้ 12.5 แอมป์นะครับ เราก็มาหมุนปรับตั้ง overload นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ได้ค่าเท่ากับ 12.5 แอมป์นะครับ เราก็ปรับไปที่ 12 นะครับจุด 5 แอมป์นะครับ เราก็ว่ากันไปนะครับ ตามตารางนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มปรับกระแสทิป เราก็วันนี้ก็จะสอนกันในได้แค่ประมาณเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณบรรณานุกรมจากเอกสารจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ อาจารย์อำนาจทองวสุขนะครับ และอาจารย์วิทยาประยงพันธ์ประจำเก้านครเหนือ อาจารย์ประภาสพุ่มพวงนะครับ อาจารย์ประวิทย์นะครับ และก็รูปภาพที่เราได้มาจากนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ